เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นส้มผักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คั้นส้มต้นหอมค่ะ แล้วก็นำต้นหอมหนึ่งกิโลกรัมมาล้างน้ำให้สะอาดหั่นเป็นสามท่อน แล้วก็ คั้น คั้นน้ำออก คั้นน้ำเขียวๆออก ช่วงที่เราคั้นนะคะ เราก็เติมใส่เกลือลงไป เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ คั้นคั้นคั้น คั้นประมาณเจ็ดนาทีน้ำเขียวก็ออกมาเยอะแล้วค่ะ ทีนี้เราก็บีบน้ำเขียวๆออก น้ำผักอะค่ะ นำไปใส่ภาชนะที่สะอาดนะคะ แล้วก็นำน้ำแช่ข้าวเหนียว มาใส่ลงไปในผักที่เราคั้นเสร็จเนี่ยค่ะ ใส่ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตร แล้วก็เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ เก็บไว้นอกตู้เย็นหนึ่งวันนะคะ แล้วก็จะเปรี้ยว แล้วถ้าเราทานไม่หมดเราก็ใส่ขวดโหลใส่ใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ รับประทานได้เป็นหลายวันเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ